สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับคุณแม่ครับ
ซุปเปอร์เฮงยำแซ่บ
ซุปเปอร์เฮงยำแซ่บ ผมต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้ก่อน ร้านซุปเปอร์เฮงยำแซ่บเนี่ยเราจะมีแบบ2เวอร์ชันให้ท่านชอบนะครับ จะเอาในหลังคาใต้หลังคาในร่มแบบ original เดิมๆโต๊ะหินก็ได้ หรือใครจะเอาแบบแนวตั้งแคมป์ นะครับ ที่ท่านเห็นเลยเนี่ย บนสนามหญ้าเทียมเหมือนท่านไปเที่ยวแคมป์นะครับคุณแม่ขอข้อมูลเบื้องต้นก่อนเข้ารายการของคุณแม่ครับของร้านเราเนี่ยครับเปิดปิดกี่โมงครับซุปเปอร์เฮงยำแซ่บคุณแม่
เปิด 10 โมง
ปิดประมาณ
ปิดประมาณ 4 ทุ่ม
แต่ถ้าลูกค้าเยอะๆไหลไปเรื่อยๆนะครับนะแล้วถ้าเกิดใครขี้ออกจากบ้านฝนตกแดดออกเนี่ยเราสามารถสั่งผ่านเมนูผ่านแอปอะไรได้บ้างคุณแม่
ยาว ได้ ได้ค่ะ แอป LINE MAN
กด LINE MAN แล้วก็จิ้มสั่งออเดอร์ได้เลยนะครับส่วนของเรามีวันหยุดไหมคุณแม่ครับ
ไม่หยุดจ้ะ
ก็คือนอกจากไปธุระจริงๆนั่นแหละแต่หลักๆไม่หยุดนะครับ
ใช่ หลักๆไม่หยุด
แล้วเบอร์มือถือขอเบอร์มือถือหน่อยคุณแม่เผื่อมีใครจะติดต่อหลังไมค์คุณแม่ครับ
ได้เลย 064-505-7151
ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนจริงๆอ่ะผมจะมากินอย่างเดียวนะน้องไม้เขาแนะนำมาวันนี้ก็แบบทำรายการมาหลายที่เอาแวะกินหน่อยนะพอกินไปตกใจคุณแม่ จนต้องขออนุญาตคุณแม่ขอทำรายการเฮ้ยร้านเด็ดจริงผมย้ำนะผมกินจ่ายตังค์นะ เป็นพันๆตอนที่ผมทำมาผมกินจ่ายตังค์หมดนะไม่มีค่าทำรายการและอันนี้ ผมต้องตกใจกับรสชาติปกติใครเป็นเชฟแม่ครัวทำเนี่ยคุณแม่
แม่
คุณแม่เองผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับนะมันเป็นเหมือนรสชาติส้มตำยำโบราณแล้วแต่ใครจะชอบเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม
ได้
สั่งคุณแม่แต่ผมอาจจะชอบแบบออกแนวเค็มๆแต่ผมไม่ได้บอกอะไรคุณแม่เลยคุณแม่ทำเดิมๆมาอร่อยมาก
สั่งได้เลย
แต่เมนูที่เราขายดีที่สุดในร้านเลยคุณแม่ชื่อเมนูอะไรครับผม
หลักๆที่สั่งดีบ่อยๆก็จะเป็นยำทะเลรวม
ครับ ยำทะเลรวม
ใช่
ไหลบัวนี่ก็ตัวเด็ดนะคุณแม่
เด็ดเหมือนกัน
เนี่ยตัวนี้ที่ท้ายผมติดกับ
จะมีใส่ปลาร้ากับไม่ใส่ปลาร้า
ไม่ใส่ก็บอกได้หรือใครชอบใส่เดี๋ยวจัดให้
ใช่ หรือจะยำตำไหลบัวใส่กุ้งใส่ทะเลก็ได้ใส่หมูยอก็ได้
อ๋อ แล้วแต่เราชอบเลย
ใช่
บอกคุณแม่คุณแม่จัดให้ส่วนที่จอดรถท่านไม่ต้องกลัวตลาด CM สวนส้มแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่จอดรถมากมายมหาศาลส่วนรถมอเตอร์ไซค์หรือใครเอาจักรยานมาหน้าร้านเราจอดได้เช่นกัน
ค่ะ
ต้องบอกนี้ก่อนนะครับตลาด CM สวนส้มของเรานะครับของซื้อของขายมากมายบางวันมีตลาดนัดยันโรงลิเก
เยอะ
ร้านทองด้านหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตมีพร้อมแต่ที่สำคัญท่านอย่าลืมร้านนี้ ยำแซ่บ by ซุปเปอร์เฮงผมบอกเลยท่านมาไม่ผิดหวังแน่นอนคุณแม่ครับฝากร้านยำแซ่บ by ซุปเปอร์เฮงให้ท่านผู้ชมหน่อยเชิญชวนมาที่ร้านหน่อยแม่
เชิญชวนลูกค้าให้มาลองชิมร้านซุปเปอร์เฮงยำแซ่บ มีหลายเมนูให้ท่านสั่ง ชอบแบบไหนสั่งได้เลยค่ะ
ไม่ว่าจะรสไหนแค่บอกคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จัดให้นั่นเองคุณแม่ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับที่อนุญาตผมมาประชาสัมพันธ์รายการ present ให้กับร้านคุณแม่ซึ่งผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ ลิ้นร้อนพ่อพันแม่ไม่เหมือนกัน แต่ FC ที่ติดตามผมมาไม่พลาดซึ่งผมก็ติดกับด้วยความบังเอิญนั่นเองยังไงขอให้ยายคุณแม่เฮงปังๆนะครับ
ค่ะ
พระประแดงเราโชคดีของซื้อของขายมากมายของก็ถูกและอีกหนึ่งร้านที่ผมฝากในดวงใจก็คือร้าน ยำแซ่บ by ซุปเปอร์เฮงที่ตลาด CM สวนส้มนั่นเองฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปต่อยอดนำเสนอความอร่อยแบบนี้ต่อไปวันนี้ผมกับแม่จบที่ร้านอะไรครับขอชื่อร้านหน่อยครับแม่
ซุปเปอร์เฮงยำแซ่บ
ตลาด CM สวนส้มนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะมีเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอความอร่อยแซ่บเด็ดๆแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้ก่อนครับขอบคุณแม่ครับ อร่อยคือมันถูกปากผมมากอ่ะ
ขอขอบพระคุณ 4,000 กรุ๊ปการบัญชี SKR and Service ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยไปถึง 25 เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขิริคาเฟ่ แม่แก้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบนขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว ช่างอเล็กรีโนเวท 24 ยำแซบ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย บ้านโรงไม้คาเนฟรอน ย่าจันโถกวน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง ก้าวเหรียญลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์ คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายและปิดคิว